เปิดหัวมันก็ต้องอย่างนี้เลยครับ
โอ้โหคุณไปลุยป่าทั้งทีเฮ้ย
I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ ไปหาเลาะตกปลากัน เมื่อคืนฝนตกยังหนักนะ ไม่รู้ว่าจะมีตัว ให้กัดหรือเปล่า ฝนตกหนักมากเมื่อคืนเนี่ย เดี๋ยววันนี้จะไปเลาะแถว น้ำอ่าง แล้วก็ก่อนถึงน้ำอ่างก็จะมีน้ำท่วมจะเลาะไปเรื่อยๆเลย น้ำอ่าง ศรีนครศรีสัตว์ นะ มั่นใจแค่ไหนครับ
100% ครับวันนี้
เปอร์เซ็นต์อีกแล้วเดี๋ยวดูฝนดูท้องฟ้า ฝนจะมาไหมเนี่ย
เฮ้ยนี่ก็ได้ตลอดเนี่ย
เติมน้ำมันรอบแรก100 บาท เราจะเดินข้ามใช่ไหม
ใช่เดินข้ามแล้วก็ไปอ้อมมนุษย์
โอ้โห
ถ้าเข้านี้ไม่ได้หรอกน้ำลึกเนี่ย
ไปลองเดินข้ามดู เข้าได้นะพูดถึงนะ เข้าได้นะ โอ้ใช่ น้ำถามว่าแรงไหมแรงอยู่ ลึกไหม ไม่ลึกเท่าไหร่ โอ้รถยนต์ก็มาได้
ไปตามมา
เฮ้ย ในที่สุด ทุกอย่างมันต้องลงทุนครับ
ไหนไปไหนกันครับ
ไปล่อปลาชาวบ้านน่ะ
<laughs> เป้าหมายหลักก็คือ คลองป่าคายนะ แล้วก็ เลาะแถวน้ำอ่าง แต่นี่เป็น น้ำท่วมนะ เดินเข้าไปวันนี้เราจะเน้นเป็น กบยางนะครับ เพราะว่าน้ำท่วมพวกน้ำท่วมน่าจะ ดีสำหรับกบยาง ใช้ ZX นี่ตัวนี้เลย ผมว่ายางมันก็แข็งๆหน่อยนะแต่ มันก็ ติดสวะยากนิดนึง ยางแข็งแต่ติดสวะยาก มันเป็นวิถีคนตกปลาหรือวิถีคนหาปลาเนี่ย
ซูมเห็นคอกไหมนะ
หมายเมื่อกี้เป็นไงครับนะ
หมายสวยแต่ไม่กัด
<laughs> หรือต้องมาเช้าเช้า นาน้ำท่วมหายสวยฝนก็จะตกอีกนะ แดดบ้างฝนบ้างไข้แตกไปอีก <laughs> ไปเดี๋ยวไปหมายต่อไปครับ สองหมายแล้วนะ ไม่กัด ไม่รู้สึกอะไรเลย
มันจะไม่ได้ มันจะได้ตอนกลับ
หมายสวยไหมข้างในอะ แต่ไม่กัด
สวายทั้งนั้น สวย
ปลาสวายคลองเนี่ยนะ
ไม่ไปสั่งครับ
เป็นสาเขาอ๋อหมายปลาสวาย โอเคไป
เลยดอก
ไป
ขี่ไปทางภูทับเบิกด้วยไปถึงกับภูทับเบิกพอดี
เนี่ยต้องเดินทะลุนี่ไปเนี่ยวันนั้นเดินไปนี่
นี่ไม่เป็นคันตรงนี้ก็ว่าหมด มันนั่นน่ะ
เอาไปเนี่ยทุนกันมึง เนี่ย เราพัดไปทำทุนได้นะเนี่ย ขากูจอบไปเนี่ย
เหรอ
ตัดตรงนี้ ตัดออกใช่ไหมแล้วก็เอาเล็กนี่จี เป็นทุนได้
ทุนไม้อย่างเงี้ยนะ อ๋อ
อ๋อเดินมาแล้ว
จะปีนไหมล่ะเนี่ย
ซ้อมไปก่อนไหมล่ะ
ซ้อมไหม คุณมอสคุณจะซ้อมไหมครับ
ไม่ชอบมือกู
แห้งขึ้นด้วย
คืนโดนแฮก
ดูทรงดูขึ้นดิมันจะทรงเหมือนไหม ทรงพอจะเอาไม้แย่ตูดด้วย
เฮ้ย
บุคม สบาย
เอามาคม <laughs> แต่ก็เจ็บ <laughs> ทำเดี๋ยวคันเบ็ดหัก
เห็นบ่ถึก
ไป
I never answer to no, man, I still go, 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 yo, go, go, go.
เอาขอเหอะเงี้ย
อ๋อ ทำไมนะ
ตูม เก็บผักบุ้งไปงั้นนะ มาเอามา
ลึกหอย หมดไปเดียว อยากไปตรงนู้นว่ะ แล้ว รัวๆนั่นน่ะ
นู่นนะ ลองเดินนี่ไปได้ไหมล่ะ เฮ้ย หนึ่งแล้ว เขาง่ายวะกินง่ายวะ
รถแดงได้ตัวแล้วนะพี่
โอ้สวยสวยกาเต็มข้อเลยนะ
เต็มข้อเลยครับ
ไซส์2 ขีด 3 ขีดอ่ะโอเค1 แต้ม หมายสวยเหมือนกันนะดูนี่ ข้างทางถนนใหญ่เลยนะ ดูนาเขาเดินไล่ตีกลางน้ำเลยนะ อันนู้นนาแห้งนะครับอยู่นู่นอยู่ไกลนู่นโอ้ เสื้อแดงนี่คือเข้าหมายวิ่งไม่ได้นะ เห็นหมด อันนั้นอาซูอาซู
อย่างนี้อ๋อ
จริงๆอยากเดินนะอยากเดินเลาะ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 ไปขึ้นตรงนู้นแล้วตีนู่น
ไม่มีฟันแล้วเนี่ย
ไม่มีแล้ว แต่ถ้าเดินเข้านี่นี่โอ้น่าจะลำบาก เดี๋ยวให้นายแห้งเขาจัดการก็แล้วกัน
ไม่ใช่ของน้อยๆนั่นนะ ตัดไปสองทีแล้วไงทีอยู่
ใจก็อยากเดินไปได้นะ แต่ก็ต้องค่อยๆย่องไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งวิ่งเห็นไหม
ไหน
นู่นนู่นนู่นวิ่งวิ่ง
อืม
วิ่งเป็นร่องเลย
เออโดนมันพอดีเลยเนี่ย
เหรอ
เออไปแล้ว
กัดจุ๊บเลยนะเฮ้ยเฮ้ยตาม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  มันตามมันตามมันตาม มันตามมันตาม
วิ่งถึงพี่ตูนวิ่งถึงพี่ตูน
กบ ไม่กบว่ะ มันตามแล้วเมื่อกี้เนี่ย ก็แบบน้ำตื้นมากแต่ไม่มีตัว ออกแล้วเลย แต่แม่ไม่เห็น สวยนะ มาหมายนี้โอ้โหเดินเอียงเลยเหรอ
ตัวเล็กกว่านี้อีกอะ
<laughs> ไหนไหน ดูตัวดีครับโอ้โหคุณไปลุยป่าทั้งทีเฮ้ย มันจะไซส์เดียวกันไม่ได้นะ
ใช้เดียวกันเลย
ใส่เดียวกันเลยว่ะ
คืออันนี้อยู่หลังบ่อเลยนะเม่นกัดไหมล่ะ
กัดไปหนึ่งดอก
กัดไปหนึ่งดอกโอ้โห
กัดโชว์เขา
บึ้ม
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นดำๆไหม
ไม่กัด
เนี่ยไม่มาแล้ว ปุ๊บ
ไม่หันเลย
เห็นไหม เห็นพี่เห็นดำๆไหม ตัวเบลอเลยเห็นไหม อยู่แล้ว
หมุนตบ เฮ้ย เบากว่านี้หน่อยช้ากว่านี้นิดนึง ไม่เป็นไร หมายน้ำท่วมวันนี้
ไม่ work ครับ
ไม่ work เลยเหรอ
คอกไม่กัดเลยเจอคอกไป10
เหรอตรงไหนท่าน
เนี่ยของ หูดูขึ้น
หนอไปแล้วหนอ สักเบ็ดกันหนอเจ้า
นี่ไงเนี่ยเดี๋ยว ฟังพี่อ่ะ
สองเอ้ยสี่ห้าหน่อว่ะหนึ่งอ่ะ หนึ่ง
ฟังพี่อ่ะ
สอง เอา ได้หน่อยังดีเอ้า สองอ่ะหน่อใหญ่อีกเอ้า
มันไม่เห็นนะ
ยังไม่เห็นไม่เห็น ตาต่ำหรือตาสูงวะเนี่ย นั่นน่ะนะ ไม่เห็น
เนี่ยสั้นๆเนี่ย
ไม่ใช่อย่างยาวยาวที่สุดในโลก
หนีหนีหนี
ไม่เห็นหน่อไม้
หนี
นี่
กูจะขวางกันดู
ไม่เห็นหน่อไม้
นั่นน่ะ
เกือบทั้งวันแล้วครับวันนี้ถือว่า ไม่ประสบความสำเร็จอะไรเลย ตั้งใจร้อย สุดท้ายเหลือประมาณ 20% แล้ว เข้านาน้ำท่วมก็แล้ว เข้าบ่อก็แล้วเข้าคลองก็แล้ว ได้ปลาช่อนมา2ตัว แล้วก็ได้หน่อไม้มา เดี๋ยวหน่อไม้แกงกับปลาช่อนเย็นนี้ เมนูของเราวันนี้ โอเคคลิปนี้ก็จบแค่นี้แล้วครับคง เดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวไปเส้นใหม่
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.